เขย่ากระปุกแล้วก็เท
ที่ว่าไปกัน ส้มตำเขย่าตำแตงตำแตงไทย
ส้ม ตำเขย่า
เออแล้วก็รูด ตำเขย่า
ตำเขย่าในสวนค่ะ โอเค ไหนดูซิว่าเป็นยังไงหน้าตา หน้าตาตำเขย่า ว้าวช้อนมีไหนเอาช้อนค่ะ ตำเขย่าค่ะตำเขย่า เขย่าแบบไม่ใช้ครกนะคะ
น้ำลายย่อย
น้ำลายไหล น้ำลายไหลแล้วค่ะ
นั่นไหลไปนะ
อ่ะแล้วอ่ะเดี๋ยวเอาไปตรงนี้ขนม ขนมของกิน นี่ค่ะตำเขย่าตำเขย่าค่ะ ตำเขย่านะคะเราไม่ใช้ครกค่ะ ถ้าเราไม่มีครก <laughs> ไม่เราไม่ใช้ ถ้าเราไม่มีค่ะ อ่าเพราะเราอยู่ให้สวนลำไยค่ะสวนลำไยไม่มีครกตำเราก็ใช้วิธีเขย่าแค่แค่แค่อันนี้หน่อย อ่าโอเคอันนี้ใส่นี่ก็ได้แล้วนำ โอเค ดูหน้าทานนะคะ
คือคิดมาก่อน
ตำเขย่าค่ะตำเขย่า เขย่าก่อนกลับบ้านนะคะตอนเย็นนะคะมีแคบหมู มีแคบหมู
ใส่ใส่ไม่ใส่
มีแคบหมูด้วยนะคะ โอเคค่ะมาค่ะมาค่ะกินตำเขย่ากัน นี่ค่ะเดี๋ยวจัดเสิร์ฟแล้วนะคะตักใส่จานจัดเสิร์ฟค่ะ